มาครับมาครับ มาดูแว่นนี้นะครับ อันนี้คือแว่นกรอบแว่นยางพารานะ อันนี้คือนั่งลูกค้านั่งทับมา ข้างนี้ผิดธรรมชาติแบบลงไป ข้างนี้ผิดธรรมชาติแบบขึ้น ผิดธรรมชาติทั้งคู่ เนี่ย เนี่ยนี่มีรอยมีรอยมีรอยแตกแล้วนะครับ วิธีวิธีแก้ไขคือใช้ความร้อนเป่าไปตรงนี้นะครับ เป่าไปตรงที่มันงออ่ะที่มันผิดรูปเลย ตรงข้อต่อเลย เป่าเน้นๆไปตรงนั้นเลย นี่คือวิธีแก้ไขของแว่นอันนี้นะ ลองดูลองดู อันนี้ต้องบอกว่าแว่นอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีส้มเข้มๆแล้วเป็นสีแดงแล้ว มีความเสี่ยงที่จะหักแล้ว เอาเน้นๆเข้าไปตรงนั้นเลยตรงเขี้ยวอ่ะ เป็นวิธีเดียว คือสมมติเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องแว่นตาเป็นเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าแว่นอาการอย่างเงี้ย เราต้องแก้ไขด้วยวิธีไหนครับ ลองดู รีบปรับ เนี่ย เนี่ยขาขาก็จะกลับมาปกติใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเนี่ยมันเนี่ยประมาณโดยรวมมันจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมเช็คความเรียบร้อยอีกที แค่นี้ก็น่าจะกลับไปใช้ได้แล้วครับ